สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะที่ 4 ตุลาคมแล้วนะคะนักเรียน ในวันนี้นะคะเราก็ยังคงเรียนในเรื่องเดิมนะคะ นั่นก็คือเรื่องคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำงานกัน เดี๋ยวเราไปนำเข้าสู่บทเรียนด้วยคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือหลักภาษาหน้าปกสีส้มขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 92 นะคะ ด้านบนของหน้าหนังสือนะคะ นักเรียนจะเจอแบบนี้ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนสังเกตภาพและคำใต้ภาพนะคะ เดี๋ยวคุณครูสีน้ำจะพานักเรียนอ่านออกเสียงนะคะ เดี๋ยวเราออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กราบ ไกวเป ผักสวนครัว กล่องกระดาษ เวลาเช้าตรู่ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคำนะคะที่เขาเน้นตัวอักษรไปที่ตัวอักษรสีฟ้าเนี่ยค่ะนักเรียน แต่ละคำจะเน้นไป2ตัวใช่ไหมคะ เขาหมายถึงอะไรและมันคืออะไรนะคะอ่ะมาดูตรงนี้ค่ะนักเรียนคำว่ากราบ ไกวเป ครัว กล่องกระดาษ เช้าตรู่ออกเสียงพยัญชนะต้นพร้อมกันนะคะ จึงจัดเป็นคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำหรืออักษรควบนะคะ คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ ประสมด้วยสระเดียวกันนะคะ มีอยู่2ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำควบกล้ำแท้กันก่อนเลยนะคะคำควบกล้ำแท้เนี่ยก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว ประสมด้วยสระเดียวกัน พยัญชนะตัวที่2นะคะก็คือรอเรือ รอลิง วอแหวนนะคะ ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวที่1และตัวที่2พร้อมกันนะคะ หรือเรียกว่าควบกล้ำนะคะ เช่นคำว่าไกว เกลียวกราว วงกลม ขรุขระ ขลาด กว้างขวาง ครอบครัว ลำคลอง ความรู้ เช้าตรู่ เตรียมตัว ตรวจตา ประปา ปลอมปน บาดแผล เผลอไผล กะพริบ พลุกพล่านนะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนเปิดไปที่หน้าต่อไปนะคะ หน้า 93 เราจะเจอรูปภาพอีก4รูปภาพนะคะเรามาดูคำประกอบรูปภาพนะคะ รูปภาพแรกนะคะก็คือรูปภาพลำคลองนะคะ รูปภาพที่2ก็คือน้ำประปา รูปภาพที่3ก็คือไกวชิงช้า รูปภาพที่4ก็คือทางขรุขระนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะคำควบกล้ำประเภทที่2ก็คือคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ นั่นคือคำที่พยัญชนะต้นตัวที่2เป็นรอเรือนะคะ ซึ่งมีวิธีการออกเสียง2แบบ ได้แก่ 1. ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกเพียงตัวเดียวนะคะ เช่นคำว่าสระน้ำนะคะ อ่านว่าสระน้ำ แสร้งนะคะ อ่านว่าแซง สีอ่านว่าสี เศร้า อ่านว่าเศร้า ไซอ่านว่าไซ จริง อ่านว่าจริงนะคะ ตัวอย่างนะคะ สรรเสริญ เสแสร้ง สงน้ำ สวนเส ส่างไข้ ศักดิ์ศรี โศกเศร้า ปราศัย ศรัทธา จริงไซนะคะ ส่วนการออกเสียงแบบที่2นะคะ ก็คือออกเสียงตัวทอทหารและรอเรือนะคะ เป็นเสียงซอโซ่นะคะ เช่นคำว่าทรง อ่านว่าทรง แต่เวลาเขียนนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ นี่เขาจะเขียนด้วยทอทหารกับรอเรือติดกันใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวสะกดเป็นงองูนะคะ สระคือสระโอ เขียนแบบนี้นะคะ แต่ออกเสียงว่าทรง ซอโองอทรงแบบนี้ อ่ะ ต่อไป โซมนะคะ อ่านว่าโซม พุทธาอ่านว่าพุทธา อินทรีอ่านว่าอินทรีนะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่าทรงทราบ ทรุดโทรม นกอินทรี ทรวงอก ซามไว จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ สระน้ำ โศกเศร้า พุทธานะคะคำทั้งหมดนี้นะคะ คือคำที่นะคะ ออกเสียงนะคะ เป็นเสียงซอโซ่นะคะ และคำที่ออกเสียงแค่พยัญชนะต้นตัวแรกนะคะ เพียงตัวเดียวนะคะ นั่นก็คือนี่พวกนี้นะคะ นี่นะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนเปิดไปที่หน้า 94 ค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกสะกดคำนะคะ ที่มีพยัญชนะควบกล้ำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนจะได้ออกเสียงสะกดได้เองนะคะ เขาเขียนแบบนี้แต่เขาออกเสียงสะกดแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะคำที่1นะคะ อ่านออกเสียงว่าใคร เวลาสะกดสะกดแบบนี้ค่ะนักเรียน คอ รอ ไอ ใครคำต่อไปค่ะ ออกเสียงว่าเปลี่ยว เวลาสะกดสะกดแบบนี้ค่ะ ปอ รอ เอีย วอ เปลี่ยว ไม้เอกเปลี่ยว คำต่อไปค่ะ ออกเสียงว่าล้อเกวียน เวลาสะกดสะกดแบบนี้ค่ะ ลออรอไม่โทล้อกวเอียนอเกวียนล้อเกวียนนะคะคำต่อไปค่ะ ออกเสียงว่าน่ากลัว เวลาสะกดสะกดแบบนี้ค่ะนออานาไม่เอกหน้ากรออัวกลัวน่ากลัวนะคะ และคำต่อไปค่ะ อ่านออกเสียงว่าคุ้มครองนะคะ เวลาสะกดสะกดแบบนี้นะคะคออุมอคุมไม่โทคุ้ม คอรออคอง คุ้มครองนะคะ คำต่อไปค่ะ ออกเสียงว่าได้โปรด ดอไอไดไม่โทได้ ปรโอดอโปรด ได้โปรดนะคะ และคำสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างการสะกดคำก็คือคำว่าความคิด เวลาสะกดสะกดแบบนี้นะคะ คอวออามอความ คออิดอคิด ความคิดนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์พื้นฐานนะคะ แล้วเรามาฝึกอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนเอานิ้วชี้ตามเลยค่ะ พริก ครก มะกรูด มะพร้าว ควันไฟ กระโปรง ต้นไทร ก่อสร้าง ปลูกต้นไม้ ร้องเพลง เกรงใจ ใบพลู ครูใหญ่ ใกล้ชิด พลั้งพลาด ปราดเปรียว เกลียวกลม พรมน้ำ พร่ำเพรื่อ สร้อยทอง ของจริง ส่งเสริม สร้างบ้าน งานเสร็จ ใครนอนกรน คนกล้าแกร่ง แข่งตีกลอง คล่องแคล่วดี ต่อไปนะคะก็ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ เล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 73 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนเปิดแล้วเอานิ้วชี้ตามออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขรุขระ กระโปรง โคลงเคลง เพลงเพราะ เกาะเกร็ด เกล็ดปลา กล้าแกร่ง แกว่งไกว ไขว้เขว เห่กล่อม ปลอมแปลง แปรงฟัน กลั่นแกล้ง แตงกวา คลาคร่ำ กล้ำกลืน ครื้นเครง เคว้งคว้าง กว้างขวาง ขว้างขวาน ควานช้าง กลางไพร ไตร่ตรอง คล่องแคล่ว แพรวพราว กล่าวชม กลมเกลียว เกรียวกราว ก้าวไกล ไกวเป ต่อไปนะคะไปที่ข้อ 2 ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนเติมพยัญชนะควบกล้ำให้คำที่มีความหมายนะคะ เรามาดูช่องแรกช่องนี้กันก่อนนะคะ คำแรกเลยเนี่ยเขามีคำว่าร้องมาให้เรานะคะเราจะเติมพยัญชนะควบกล้ำตัวอะไรลงไปให้คำนี้มีความหมายนะคะ นักเรียนคิดว่าเราควรเติมตัวอะไรลงไปคะ ตัวนี้เลยค่ะนักเรียน พอพานกับลอลิงนะคะ พออ่านรวมกันนะคะก็จะเป็นคำว่าร้องเพลงนะคะ ต่อไปค่ะ คำข้างล่างคำนี้นะคะ เขามีคำว่าดับ นำหน้ามาให้นะคะแล้วก็มีสระเอนะคะมีช่องว่าง2ช่องมีสระอีอยู่ข้างบนแล้วก็มีงองูนะคะเราควรเติมตัวนี้ลงไปค่ะนักเรียน พอพานและลอลิงนะคะ อ่านรวมกันเป็นคำว่าดับเพลิงนะคะนักเรียนเติมไปพร้อมๆคุณครูสีน้ำเลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ คำนี้เราเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้ค่ะนักเรียนอยู่ด้านบนของข้อที่1นะคะคือคำว่าคล่องแคล่วนะคะนักเรียนเติมคอควายกับลอลิงค่ะอ่านรวมกันอ่านว่าคล่องแคล่วนะคะ คำต่อไปค่ะ คำต่อไปเป็นคำนี้ค่ะนักเรียนคำว่า กลางคืนนะคะเติมกอไก่กับลอลิงเข้าไปค่ะอ่านรวมกันอ่านว่ากลางคืนนะคะ คำต่อไปค่ะ เขามีสระเอนำหน้ามาให้นะคะมีช่องว่าง2ช่องมีสระอืออยู่ด้านบนมีออ่างแล้วก็มีคำว่ากล้วยอยู่ข้างหลังนะคะเราจะเติมตัวนี้ลงไปค่ะนักเรียนตัวคอควายกับตัวรอเรือนะคะ อ่านรวมกันจะอ่านได้ว่าเครือกล้วยนะคะ อ่ะต่อไปมาที่ช่องตรงกลางนะคะ คำแรกนะคะ มีช่องว่างมาให้2ช่องนะคะแล้วก็มีสระอะอยู่ข้างบนมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะแล้วก็มีคำว่ามืออยู่ข้างหลังนะคะ ต้องเป็นคำนี้ค่ะนักเรียนคำว่า กวักมือเติมกอไก่กับวอแหวนนะคะอ่านรวมกันอ่านว่ากวักมือ คำต่อไปค่ะ ให้เติม2พยางค์เลยนะคะเป็นคำนี้ค่ะนักเรียนคำว่ากว้างขวางพยางค์แรกนะคะนักเรียนเติมกอไก่กับวอแหวนและพยางค์ที่2นักเรียนเติมขอไข่กับวอแหวนอ่านรวมกันอ่านว่ากว้างขวางนะคะ คำต่อไปค่ะอ่ะคำนี้นะคะมีสระไอไม้มลายมาให้ข้างหน้านะคะช่องว่าง2ช่องแล้วก็ไม้เอกแล้วก็มีคำว่าตรองมาให้ข้างหลังนะคะเราเพิ่งอ่านกันไปเมื่อกี้ค่ะนักเรียนเติมตัวนี้ค่ะ ต่อเต่าและรอเรือนะคะอ่านรวมกันเป็นคำว่าไตร่ตรองนะคะ ข้อต่อไปค่ะโอ้โหข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะนักเรียนเติมตัวนี้ค่ะคอควายและรอเรือนะคะอ่านรวมกันเป็นคำว่าครอบครัวนะคะ คำต่อไปค่ะให้นักเรียนเติมกอไก่และลอลิงนะคะอ่านรวมกันออกเสียงว่าใกล้ชิด ต่อไปค่ะช่องที่3ฝั่งนี้นะคะ คำแรกเลยนะคะ มีช่องว่างมาให้2ช่องนะคะ มีสระอะ มีไม้ตี มีกอไก่ แล้วก็มีคำว่าไฟอยู่ข้างหลังนะคะ ต้องเป็นคำนี้ค่ะคำว่าปลั๊กไฟ เติมปอปลากับลอลิงนะคะ คำต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเติมขอไข่และวอแหวนนะคะ จะอ่านออกเสียงรวมกันเป็นคำว่าไม้แขวนเสื้อนะคะ คำต่อไปค่ะ ให้เติมพอพานกับรอเรือนะคะ เวลาอ่านรวมกันจะเป็นคำว่าพรุ่งนี้นะคะ คำต่อไปค่ะนักเรียน มีสระเอ มีช่องว่าง2ช่อง มีไม้เอก มีงองู แล้วก็มีคำว่าครัดอยู่ข้างหลังนะคะ ต้องเป็นคำนี้ค่ะนักเรียนคำว่าเคร่งครัดนะคะ เติมคอควายและรอเรือ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายให้นักเรียนเติมกอไก่และลอลิงนะคะ อ่านออกเสียงรวมกันเป็นคำว่ากลมเกลียวค่ะ ต่อไปนะคะ เปิดไปที่หน้า 74 ค่ะ ข้อที่ 3 ให้นักเรียนเขียนคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำใต้ภาพต่อไปนี้นะคะอ่ะดูภาพแล้วเราเขียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รูปภาพแรกนะคะ เป็นรูปอะไรคะนักเรียน รูปกล้วยนะคะ นักเรียนเขียนคำว่ากล้วยเลยค่ะ กรออัวยอกลวยไม่โทกล้วยนะคะ รูปภาพต่อไปค่ะ เป็นรูปไม้กวาด มอไอไม้ไม่โทไม้ กวอาดอกวาด ไม้กวาด คำต่อไปค่ะ รูปภาพต่อไปเป็นรูปแคร่ค่ะ คอรอแอแคไม่เอกแคร่นะคะ รูปภาพต่อไปค่ะ เป็นรูปคลองนะคะ คอรอองอคลอง และรูปภาพสุดท้ายนะคะ เป็นรูป ต้นไทรนะคะ ตอโอนอตนไม่โทต้น ซอไอไซแต่เราเขียนในรูปพยัญชนะ รูปนี้นะคะทอทหารและรอเรือ แต่เวลาเราออกเสียงเราออกเสียงเป็นซอไอไซแบบนี้นะคะ เวลาเขียนแบบนี้ออกเสียงแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ให้นักเรียนหาคำควบกล้ำมาเขียนตามหัวข้อที่กำหนดนะคะ อ่ะช่องแรกเลยนะคะ ช่องนี้นะคะ เขาให้นักเรียนหาคำที่มีรอเรือควบกล้ำนะคะ ต่อไป ตรงนี้ช่องที่ 2 ให้นักเรียนหาคำที่มีรอลิงควบกล้ำค่ะ ต่อไปช่องที่ 3 ให้นักเรียนหาคำที่มีวอแหวนควบกล้ำค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ครูสีน้ำจะหาคำมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ แต่ถ้านักเรียนอยากจะ ไปหาคำที่นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะคำอะไรก็ได้นะคะ เราจะเปิดย้อนไปดูในข้อที่ 1 ก็ได้ที่เราเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้นี้นะคะ หาคำที่มีรอเรือควบกล้ำหาคำที่มีรอลิงควบกล้ำหาคำที่มีวอแหวนควบกล้ำนะคะ เรามาดูตัวอย่างของครูสีน้ำกันนะคะ คำที่มีรอเรือควบกล้ำครูสีน้ำจะเขียนคำนี้ค่ะ คำว่าพอรออเพราะ และคำว่า ปอลออุงอปุงนะคะ ส่วนคำที่มีลอลิงควบกล้ำนะคะครูสีน้ำจะเอาคำนี้ค่ะนักเรียนพอลออยอพลอย และคำว่า ปอรออูกรอปุแบบนี้นะคะ ส่วนคำที่มีวอแหวนควบกล้ำคุณครูจะเอาคำนี้ค่ะ ขอวออาขวา และคำว่า คอวอ อัมความไม่เอกความนะคะ คุณครูสีน้ำชอบคำทั้งหมด 6 คำนี้นะคะ นักเรียนจะไปหาเองก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะให้เปิดไปหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ 75 ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนหาคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำรอเรือรอลิงที่ออกเสียงคู่กันนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างในตัวอย่างเนี่ย คำข้างหน้าเนี่ยเขาควบกล้ำด้วยรอเรือไปแล้วนะคะ โครงเรื่อง ทีนี้เรามาดูข้างหลังค่ะ เรานักเรียนสังเกตไปที่คำว่าโครงนะคะ ทีนี้เรามาดูคำข้างหลังนะคะ อ่านว่าโครงเคลงนะคะ ทีนี้นี่คำว่าโครง กับคำว่าโครงข้างหน้านะคะ ตรงนี้กับตรงนี้อ่านออกเสียงเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แต่ควบกล้ำคนละตัวใช่ไหมคะ มองภาพออกหรือยังคะนักเรียน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูงานของเรานะคะ คำแรกเลยนะคะเขาให้คำว่าปรีดามาให้เรานะคะ ซึ่งคำว่าปรีเนี่ยควบกล้ำด้วยรอเรือไปแล้วนะคะคำข้างหลังก็จะต้องกลายเป็นคำที่ควบกล้ำด้วยรอลิงใช่ไหมคะ ทีนี้เขามีคำว่าหัวมาให้ด้วยทีนี้พอดีกันเลยนะคะ ลงล็อกเลยนะคะ ตรงนี้มีคำว่าหัวมาแล้ว ข้างหลังก็จะต้องเป็นปลีที่เป็นลอลิงใช่ไหมคะ อ่านออกเสียงรวมกันเป็นหัวปลีนะคะ ทีนี้ข้อต่อไปค่ะคำว่าปราบปลื้ม คำว่าปราบตัวนี้ใช้ลอลิงไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้างหลังก็จะต้องเป็นปราบที่เป็นรอเรือใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเขียนลงไปเลยนะคะ บรอาบปราบ อ่านรวมกันเป็นปราบปรามนะคะ ทีนี้เหลือ 3 คำนะคะ ให้นักเรียนเติมเองนะคะ ลองเติมกันเองเลยนะคะ ให้ดูข้างหน้านะคะ ว่าเขาใช้ตัวอะไรควบกล้ำไปแล้วนะคะ ทีนี้คำข้างหลังก็จะต้องเป็นคำที่มันคู่กันนะคะ นักเรียนออกเสียงเหมือนกันเลย แค่เขียนตัวควบกล้ำคนละตัวเท่านั้นเอง ก็มีเพียงแค่รอเรือและลอลิงเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันอังคารนะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ